สวัสดีทุกๆคนด้วยครับผม NAT TOO MEET YOU ครับ เห็นข้างหน้าไหม ชามเบลเลอร์ <laughs> อันนี้คือน้ำเงี้ยวคุณจำนงอยู่นะครับ ปีที่แล้วเราเคยทำคลิปเกี่ยวกับน้ำเงี้ยวคุณจำนงนะ อันนั้นน่ะถ้วยมันเล็กเกินเพราะว่าแนทมากินไม่ทัน แต่วันนี้ใหญ่เป็นพิเศษแบบ เนี่ยจะเรียกว่าอดมากินเลยเรียกว่าตั้งใจมากินเลยดีกว่าเห็นไหมคือมันใหญ่มากมันกล้องมันอาจจะยังไม่เห็นเยอะนะโอ้แต่ใหญ่จริงๆเดี๋ยวเราจะมากินให้ดูคือ <laughs> คลุกก่อน นี่คือจัดเต็มมากเลยนะแบบบ้านๆคือพอแบบตอนเช้าเราเห็นพ่อเราทำไงตอนเย็นเราต้องได้กินแหน <laughs> อ้ายน่ากินมาก ถูก สักคำก่อนนี่โหร้อนๆเลยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม อย่างดีดูเพื่อนๆเห็นไหมดูเส้นหมี่แบบเส้นขนมจีนแบบเยอะมากนะหมดแน่นอนถ้าคุณจำนงทำเรากินหมดแน่นอนนะครับ
แต่พวกดอง
อืม อร่อยมาก ที่จริงพ่อบอกต้องใส่พวกเลือดให้เยอะๆนะแต่นี่คือแม่เขากินด้วยไงมันอาจจะอ่อนนิดนึง นี่ ดูเห็นไหม ดีเวอร์บอกได้เลย พ่อแนะทำอะไรก็อร่อยนะแบบมันอร่อยจริงๆอ่ะจริงๆเพื่อนๆนี่เห็นไหมมีพวกผักกาดดองมีแบบถั่วงงถั่วงอกนะ มีดอกมิ้วมีพวกเลือดอย่างเงี้ยอร่อยมากแต่เหลือกระดูกหมูในชิ้นเดียวเศร้าใจแต่ไม่เป็นไรครับหมูสับยังมีอยู่ครับ มีแต่เส้นนี่ ดีอร่อยอร่อยมาก อร่อยหลาย นี่ คำใหญ่ๆดูนี่ เห็นไหม กระดูกหมูซะหน่อยนี่
อร่อยไหมครับคุณจิรา
อร่อยมากบอกได้เลย
จิรายุ
คุณเหนือกินยังครับ
กินแล้วครับ
อุ้ย มีสองอันโอ้ดีจังเลยนึกว่ามีอันเดียวนะ
ก้นๆอ่ะเวลาแบบก้นๆอ่ะถ้ามีหมูสับนะโอ้โคตรอร่อยมันจะเข้มข้นมาก
อ่าฮะ ถ้ามีแคบหมูนะหรือว่าแคบวัวนะดีมากเลย ไม่มีก็เป็นไร นี่ แม่เคยคิดจะทำน้ำเงี้ยวนะเว้ยแต่พูดตรงๆให้พ่อทำพอดีแหละทำไม่เป็นถ้ารู้ว่าพ่อทำนะจะให้เขาใส่เครื่องเยอะๆนะหมูเยอะๆอะไรเงี้ยนะ ตื่นมาคือ พ่อทำเสร็จแล้ว <laughs> คำใหญ่ๆหน่อย ใกล้หมดแล้ว นี่เห็นไหม
ไม่เท่าไหร่
เนิร์ด สักคำเปล่ามาดินี่ให้เนิร์ดให้เนิร์ดกินบ้างเล่นเกมเถอะ สักหน่อยไหมอ่ะคุณคุณทำเองเลยฉันไม่ให้ <laughs> นะกินสักหน่อยโอ้โห
กิน
โอ้ตายโอ้
อร่อยจริงนะเว้ยแต่ไม่ไม่แต่ถ้าฉันรู้ว่าพ่อทำนะจะให้เขาไปซื้อเครื่องเยอะกว่านี้
ก็อร่อยไง
เฮ้ยชุบดิชุบชุบ
อืม
โง่
อืมต้องเค็มอ่ะ
พอแล้ว <laughs> แค่นี้ไหม
ไม่หมายถึงเรากินเค็ม
เออแต่เป็นนักกินเปรี้ยวไง
ชามมันใหญ่มากเลยพี่นายกินหมดเหรอวะ
มันไม่ใช่ชามันหม้อ
เอาเหรอ
นี่หม้อ <laughs> ได้ได้ได้แหม
ขออีกสองคำ
และและชามที่แกกินก่อนนั้นใหญ่ไหม ไม่น่ากินเลยเนาะ
ก็ ก็ถ้วยกลม
อ๋อถ้วยกลม
ที่ใหญ่สุดอ่ะ
นี่อย่างของฉันใหญ่สุดแล้วนี่ฉันจะชนะเธอแล้ว
อืมมือมันหม้อ
มันไม่สมควรเรียกว่าชามอะ
อ่ะอ่ะอ่ะ
ไปละคำสุดท้ายไปละ
อ่ะได้ได้โหไม่เป็นไร ซีเรียสเลยพี่น้องกินด้วยกันยกเว้นคนแถวแถวนี้คนเดียว
ไม่พูดไม่เอ่ยชื่อได้ปะ
<laughs> thank you ดีมากอ่ะเดี๋ยวเราก็มากันต่อครับคือให้น้องเนิร์ดกินแหละ จัดการกระดูกหมูให้หมดก่อนดีกว่าจะได้ซวบทีเดียว นี่ ใกล้หมดละ
เฮ้ยกินหมดเร็วจังอะ เรื่องหลังมานะของอร่อย
มองเลยครับผม
เฮ้ย
ก็ของอร่อยครับพ่อทำให้กินก็อร่อยครับ
ไม่เป็นไร มองเฉยเฉย เดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวกินทีปวดท้อง ตอนขึ้นหน่อยกินอะไรแบบนี้ไม่ได้เดี๋ยวมันปวดท้อง
อืมดีครับ ดู แซ่บมากบอกได้เลย
เออตอนแรกอะพ่อเขาทำซุกี้ใช่ไหมเขาถามว่าพี่แนทจะเลือกระหว่างซุกี้หรือว่าน้ำเงี้ยวแม่เขาบอกให้น้ำเงี้ยวพี่แนทไปเพราะซุกี้มันไม่ค่อยน่ากินเท่าไหร่
กินน้ำเงี้ยวได้ทุกวันอ่ะเอาจริงๆไม่มีเบื่อถ้าพ่อทำนะบอกได้เลยกินได้ทุกวัน
ตู้ มูลพอ
ใส่กระเทียมเจียวมาเยอะมากเลยนะแต่หายไปหมดเลยยังใกล้หมดจริงๆนะคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่า
ฮะ
มากินอ่ะ
ใครอะไรคะ
ไอ้ที่มันเปิดไม้กวาด
ไม้กวาดแป๊บหนึ่งเช็ดหน้าก่อน
ไม่ได้เปิดพัดลม
เปิดไม่ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเสียงเข้า <laughs> นี่ หมดละคือมันไม่หมดหรอกแต่มันต้องใช้เวลาควานเยอะเห็นไหมเพื่อนๆดูเห็นไหมเห็นไหมครับมันจะต้องควานอีกนิดนึงก็หมดแล้วนะครับคือนั่นไม่ได้เป็นคนกินจุกเว้ยแต่ว่าถ้าเป็นบางเมนูเท่านั้นอ่ะที่จะกินเก่งเว้ยอย่างน้ำเงี้ยวพ่อเนี่ยคือแนทไม่ต้องแนทหรอกเป็นพวกเนื้อพวกเหนือเงี้ยคือเวลาพ่อทำเสร็จอ่ะเราไม่เคยกินชามเล็กเลยนะกินแต่ชามใหญ่ๆเออเนี่ยเรามากินที่ดูเนี่ยคือชามใหญ่มาก <laughs> เขาไม่เรียกว่าชามแล้วเขาเรียกว่าอะไรนะเหนือเรียกว่าหม้อ <laughs> โอเคยังไงเดี๋ยวต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปคว้าให้มันหมดก่อนนะโอเคถ้าใครชื่นชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ แล้วก็กดกระดิ่งให้ได้ด้วยนะ แล้วเจอกันนะผม